สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะในวันนี้ก็ หลังฝนตกนะคะ6 โมงเย็นเนาะนะคะ ก็พาน้องมุกออกมาเดินเล่นนะคะกินหญ้านะคะเล็มหญ้ากินเนาะ นะเพราะว่าน้องไม่กินหญ้าที่เราปลูกนะคะหญ้าเนเปียไม่กินเนาะนะก็ กิน หญ้าซื้อแล้วก็นะจะเป็นอ้อยนะแล้วก็ต้นกล้วยประมาณนี้นะคะต้นไม้เนาะนะแล้วก็จะเล็มหญ้ากินตาม ข้างทางนะคะ นะวันนี้ออกมาค่ำเพราะว่าฝนตก นะฝนตกนะคะ ก็เพิ่งหยุด ดูสาวสวยของเรา อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ไปเล่นดิน แล้วก็พ่อควานก็พาออกมาเดินหาอะไรกินข้างนอกนะคะ นี่ก็เป็น โรงเรียนค่ะมาทางโรงเรียนเนาะจะไปทาง เดินไปเรื่อยๆนะตามข้างทาง หาเล็มหญ้ากินเนาะ นะเพราะว่า ท้องแบบมากเลยนะคะท้องแวบมากเลย นะพอไม่กินหญ้าปลูกเนาะก็เลย น้องอ้วนช้านะคะ นะฟื้นตัวช้า ดูเดินริ้วเลยนะจะไปไหนจะกินหญ้าหรือจะไปไหน เวลาให้กินเอาจริงๆแล้วไม่กินนะ เดินนะคะ ดูฟ้าหลังฝน สวยงามมาก ฝนตกนะคะช่วงนี้ก็พายุเข้าเนาะนะฝนตก ตลอดเลยนะตลอดวันนะคะ เขาจะเดินไปทางไหนเนาะ หญ้าตามข้างทางก็พอมีบ้างแต่เขาจะกินไหมแค่นั้นแหละ เขาตรงไปทางไหนฝั่งนี้ก็แบบมันผสมหลายหลายชนิดเนาะนะก็ เลยไม่กินนะคะ คอยดูว่าเขาจะไปไหน มืดแล้วนะ อันนี้จะมองไม่ค่อยเห็นน้องมุกสักเท่าไหร่ นะเพราะว่าเดินเร็วมาก เนาะได้ออกกำลังกาย เพราะควานต้องขี่นะไม่งั้นแบบเดินเดินไม่หยุดเลยนะคะ นะต้องขึ้นขี่นะคะ
นี่กลับโอเคเอ้ย
ไม่กิน ให้กินข้างทางก็หญ้าเปียกด้วยเนาะนะหญ้าเปียกก็เลยแบบ มันไม่ค่อยอยากจะกิน โอ้แบบ เนาะเลี้ยงช้างนะคะ ต้องแบบ <laughs> ใจต้องสู้นะคะ เปียกด้วยแหละเนาะนะไม่ค่อยกิน
ชื้นไม่ค่อยกิน
เปียกฝนตกกำลังหยุดนะคะถ้าเกิดว่าแห้งๆหน่อยนะคะเขาก็กินเรื่อยๆ กินหน่อยเถอะ <coughs> จะกินแต่หญ้าใบข้าวนะคะจะกินแต่หญ้าใบข้าวแถวบ้านเรามันมีซะที่ไหนเนาะหญ้าใบข้าว <laughs> ถ้าไม่ใช่ที่เขาปลูกนะคะก็ ไม่มีนะคะไม่มีนะคะ ก็จะมีแต่หญ้าประมาณนี้มีอึน้องช้างด้วยเขาก็อาจจะเหม็นแล้วก็ไม่กิน หญ้าเนเปียเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะไม่แตะต้อง
อยากกินที่สูง
อยากกินที่สูงว่ะ
ผักหมุนที่
<laughs> ดูทางนู้นก็
โดเรมอน
โดเรมอนนะคะอยู่ฝั่งนู้นนะคะไกลๆทางนู้นนะคะก็เดินออกกำลังกายเหมือนกันนะตรงนี้แถบนี้จะมีน้องมุกกับโดเรมอน <laughs> น้องมุกกับโดเรมอน
แล้วก็
นะคะ
ฝั่งทางไปทางนู้นอีกก็
แล้วก็ไปฝั่งนู้นอีกก็จะเป็น
บุญทุ่ม
บุญทุ่มนะคะบุญทุ่มตอนกลางคืนนี่ฮะ
ลำไยช้างทอง
สมชื่อนะคะบุญทุ่มเสียงใส ใสจริง นะตอนเย็นๆก็พากันเดินออกกำลังกายนะคะตอนเช้าตอนเย็นนะคะ ออกกำลังกายเพราะว่ากลางวันออกไม่ได้บางวันก็ร้อนเนาะ นะบางวันก็ฝนตก วันไหนอากาศดีก็ ว่าไปอย่าง รถวิ่งเร็วมาก ก็ เนาะก็จะกินหญ้าซื้อนะคะ อาจจะ ลำบากนะคะนิด ลำบากเยอะเลยแหละนะคะแม่จ๋า ก็ลำบากเยอะเลยแหละ หากินหญ้าซื้อไม่กินหญ้าปลูก หญ้าซื้อก็จะเป็นหญ้าใบข้าวนั่นแหละเนาะ ปลูกก็ปลูกไม่ค่อยได้นะคะ บ้านเราแล้งนะคะ จะปลูกใกล้ๆเราก็ไม่มีที่จะปลูกให้เขากินเนาะ นะมันก็ลำบากนะดูเขากินหญ้าใบข้าวนะที่เขาเก็บกินนะ มันจะมีบ้างนะคะ มีหญ้าใบข้าวบ้างนิดๆหน่อยๆนะ กิน แอบกินของเขาปลูกหรือเปล่า <laughs> เป็นหญ้าใบข้าวนะคะ กิน แม่ๆท่านใดอยากจะสนับสนุนนะคะหญ้าใบข้าวให้กับน้องมุกก็นะฝากด้วยนะคะนะเผื่อให้น้องได้ แบบอ้วนๆขึ้นเนาะนะคะ จะได้มีอาหารทานได้อิ่ม นะคะ
อย่าเวลาใบข้าวที่เราปลูกไว้ก็
วัวกินหมดนะคะหญ้าใบข้าวที่เราปลูกไว้นะ
วัว กินหมดนะครับผม ได้ทำโค
ไปปลูกไว้ตั้งแต่กลับมาใหม่ๆนู้นเนาะ
ทำรั้วนะครับผม นะครับผม
นะก็ทำคอกไว้แล้วนะเขามีคนไปรื้อออกนะคะ ก็ เราก็ไม่รู้ว่าใครเพราะว่ามันไกลบ้านนะคะ
พอดีช่วง ว่าจะไปดูฝนตกมา ไปดูมีแต่รอยวัว เดี๋ยวเราก็ต้องไป
มีแต่รอยวัวกินหมดนะคะ
หาเวลาไปทำคอก
ต้องไปทำคอกไว้นะคะ ก็ไม่เยอะหรอกนะคะไม่ เยอะนะคะ ไม่เยอะประมาณไม่ถึง
ครึ่งงาน
ไม่น่าครึ่งงานนะคะ ครึ่งงาน แต่ว่าถ้าฝนตกมาโดนนี่ก็
ก็
น่าจะสวยอยู่
น่าจะสวยสวยเลยแหละ เหลือแต่โตนะครับผม
อันนี้เหลือแต่ตอนะคะ ต้องไปทำ รั้วนะคะทำรั้วทำธรรมดาไม่ได้นะคะ ต้องทำแบบดีที่สุดนะคะ ดีที่สุด
เจ้าของ ที่เขามาแล้วนะครับผม
ตัวเองพากัน กินหญ้าเขา แล้วก็ไม่ออกด้วย หนูจะกินขอกินหน่อยไม่ได้เหรอ
กินนิดนิดหน่อยๆนะครับผม
<laughs> หนูหิว
เฮ้ย
แล้วก็หญ้าใบข้าวเกิดเขาปลูกไว้นะคะปลูกไว้
ก็ปลูกไว้ตั้งนานแล้วแต่แบบ
มันเพิ่งจะสวยเนาะ
ก็รื้อออกครั้งหนึ่งอยู่
รื้อออก
รื้อไปข้าวออกแล้วก็ปลูกเนเปีย
อ๋อรื้อใบข้าวออกปลูกเนเปีย
ช่องน้องอันดาพรายเก้า
ดูกินดีดีนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่มีเนาะนะคะ ไม่มี นะถ้าเราจะวิ่งรถไปซื้อนะคะมาเอาเองก็มัน
เอาเองก็ เยอะไปก็กลัวกินไม่ทัน
ถ้าเอามาเยอะมันก็กินไม่ทัน เอามาน้อยเราก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันไปนะคะ ค่าน้ำมันก็ เนาะไปจากนี้ไปก็100-200 กิโลละมั้งเนาะ
ส่งเกือบ100 กว่าโล
100 กว่าโลนะคะ ไปกลับก็300 กิโลแล้วก็มันไม่ใช่น้อยๆเนาะ น้ำอ้อยกับหญ้าใบข้าวนะที่กิน ที่กินก็มีต้นกล้วย ต้นกล้วยก็กินอยู่ แล้วเอาไม่ออกเลยเด้อทีนี้ <laughs> เจ้าของก็จะว่าเอาไหม
ไม่ว่าแล้ว
<laughs> ไม่ว่าหรอก
ไม่ได้คิดเยอะ
หนูก็หิวเหลือเกินนะคะหนูหิว วันนี้หนูออกมาค่ำนะฝนตกนี่น่าจะมาอีกแล้วนะคืนนี้ก็มืดๆมาแล้วเนาะนะคะก็น่าจะมาอีก ก็ท่านใดที่จะสนับสนุนนะคะหญ้าใบข้าวให้กับน้องมุกเนาะได้กินอิ่มท้องนะคะก็ ฝากแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะยุบน้องมุก ฝากทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มืดแล้วนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะลง จบคลิปนะคะไปเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ก็ นะฝากทุกท่านด้วยนะคะนะขอบคุณค่ะกันเลย นะสวัสดีค่ะกันเลยนะสวัสดีค่ะกันเลยโอ้สวัสดีค่ะ
ไม่พอใจ
ไม่พอใจไม่อยากกลับบ้านหนูกำลังหิวกำลังกินนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ